มาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปมามื้อนี้ก็กับช่องบ่าวลีสายบุญเนาะ บ่าวลีเดินทางขึ้นมาทางบ้านนาแพกเด้อพี่น้องเด้อ โดยแวะเข้ามาหาทางน้องอันเบิ้ลเพิ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาอยู่พี้แหละเนาะ โดยเดินทางขึ้นมากับทางบ่าวยาวสองคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญกับลุงเฮิมก็มา แต่ว่าเพิ่นออกไปก่อนแล้วเนาะ โดยมีโอกาสมานำกันสองคนคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทาง โดยสบายดีเนาะ ทางบ่าวยาวเพิ่น
สบายดี
ขอ
จับกล้องให้บ่
บ่เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวสิจับให้ก็ได้
โดย บ่เป็นหยัง
ตัดคลิปก่อน
ตัดรถ
โดย กำลังโหลดเนาะ
โดย พี่น้องเอ้ย ผู้แม่น้องเบิ้ลกะ
น้องเบิ้ลบ่อยู่
มาพี่น้องเอ้ย น้องเบิ้ลได้สนะเจ้า
น้องเบิ้ลอยู่นา
อยู่นาบ่โอ้
โดย
โดย โดย สบายดีเอ้ย
สบายดี
โดย เอ้า ขยะบ่ยาว ผู้ใดเอาขยะมา เคลียร์เด้อบัดเมือหั่น
จูดโลดแล้วข่อย
<laughs> โดย เอาปลาเผา บ่มีหยังมาฝากพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาเผาโตหนึ่ง โอ้ โดย โดย ขอบใจ แต่ก็เพิ่นเอิ้นปลาหยังบ่นี่
ปลานิล
ฮะ แม่นบ่ แม่นบ่ปลานิล
ปลานิลเผา
<laughs> กับอันนี้เอาไว้ให้น้องเบิ้ล โดย ขอบใจ เออ เพิ่นบ่อยู่เฮือนติ
โดย
เออ ไปไปไปซะ พี่น้องเอ้ย แม่ตู้ได้ซะ แม่ตู้อยู่เฮือนบ่เจ้า
อยู่บ่ คือแต่มันอยู่เทิง
คือเห็นแวบๆ อยู่กินนี่
แวบๆ เที่ยวมา มีจักไป
เออ โดย กินข้าวแล้วบ่ซั่นน่ะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้ฮะ
ปลาแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่ โอ้ย เป็นแต่กระเพาะขึ้นแท้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่กับบ่าวลีก็กินแกงหน่อไม้คือกัน
โดย
ดึงเข้าเสื้อมาเฮาก็ได้มา มา ขอโทษเด้อ
โดย
ไป พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้หน่อตอก
โดย
เออ น้องเบิ้ลเพิ่นไปอัน ไปสิใด ไปนาไผก่อ
ไปนาแม่ตู้
นาแม่ตู้
โดย
เออ พุ่น สบายดีแล้วแม่ตู้เด้อ
เด้
ข้าวกินน้ำแล้วบ่
ถ้วยลูกกระตุกแล้วเนาะ
<laughs> เออ โดย พี่น้องเอ้ย เป็นได้พลังงานแสงอาทิตย์เฮาก็ได้อยู่ปกติอยู่เนาะ
โดย ปกติ
พี่น้องเอ้ย ตากแดดไว้อยู่นี่เราก็ได้ เออ เป็นได้คือว่าหลังของหลังคารั่วบ่เอ่ย
โดย รั่ว คันฝนแฮงรั่วหมด
ไม้นี่แหล้วสิหัวมาทับผมนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อเจ้าบ่ได้เห็นบ่นี่หั่นน่ะ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
<laughs>
แต่กระเจ้าบ่หันขึ้น
ฮะ
มันดอกมาเลยเขาบ่ขึ้นให้
อันนี้หาไดโอ้มันซักมาถึงหัวน้องน้ำหวานพอแห้งดอกน้องอันน้องเบิ้ลพอแห้งได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออเออเออเฮ็ดเพเวอยู่ หลังคาเด้อเบิ่งเด้อ
โดย
ขอโทษนะเจ้าเด้อ นอนอยู่เทิงพี่เลยเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ
โดย
บ่ได้มีทรัพย์สินหยังหรอวะ
บ่มี
<laughs>
คนน้อยบ่มีเพียงคือหมู่ดอก
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
โดย
พี่น้องไอ้หัวหาง
ไปโลด
พี่น้องเอ้ย หลังคาเรามันอัน ฝนตกบ่ซะเอ้ยเมื่อคืนนี้หั่นน่ะ
ใบตกเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้บ่ได้ตก
ตกคืนวานนี้โดย
มื้อก่อนพุ่นตกเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย นี่
คันมันแห้งแล้วมันหัวลงหมด
ฝากระจาดแล้วนี่ดีแล้ว
โดย
หลังคา
โดย
หัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย มันเป็นหูเด้องปูองปอง สังกะสีเก่านะเบิ่งนี่บ่เพิ่นเอามาให้นี่บ่
บ่สังกะสีใหม่แต่มันหลายปีเบาหลี
หรือว่าได้ใด หลายปี
โดย10 กว่าปีแหละ
อันนี้ให้ได้
แต่แผ่นหนึ่ง22
เออ
แต่พุ่นและแต่แผ่นหนึ่ง22,000เขาน้อยซื้อ
เดี๋ยวนี้แผ่นเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้แพงนะเดี๋ยวนี้
ห่วยมันบ่แม่น4-50พุ่นบ่เนาะ
โดยแม่น คนน้อยซื้อแต่แผ่นหนึ่ง22,000
อันว่า อันหม้อหุงข้าวแล้วกะพี่น้องเอ้ย
โดยกินข้าวหุงมื้อนี้หม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งงัวเหยียบแล้วกินข้าวหุง
หม้อหนึ่งงัวเหยียบแหละ
โดย ป้าไว้นั่นนี่ไปอยู่เลยๆแล้วงัวเหยียบแล้วไปนึ่งแต่น้ำแม่ตู้แม่ตู้ชุกแล้วเอามานึ่ง
<laughs> เอ
มื้อนี้หุงกิน
อ
มื้อนี้ตอนเช้าหุงเอาวะ
สร้างว่าแท้ ที่แป้นแล้วนี่ก็บ่ได้ว่านี่คักเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
บางช่างคือเห็น
อ้ายเขาน้องหมอเฮ็ดให้มื้อนั้นแหละ
ปุ๊ โดย หม้อหนึ่งก็บ่มีซั่นน่ะ
โดย
ตายบัดนี้
ป้าไว้ในนอกแบบเคยไว้นั่นแหละ งัวมันหลายเด้มื้อน่ะ
โดยโดย โอ้โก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 พี่น้องเอ้ย
มาจากนึ่งข้าวแล้วก็ไปเอาของแม่ตู้ลูกก่อนแล้วก็ไปเอามาของแม่ตู้มานึ่ง
ใช้อันตัวอันงัวเหยียบน่ะ
พูดเด้เอาลงไปแลกขนมแล้วเด็กน้อยพู
ไปแลกขนมเลย
โดย
<laughs>
ป๋องปลาเห็นบ่เขาน้อยเก็บไว้แลกขนม
เออ
เพิ่นเอาแลกขนมกับป๋องปลานี่
โดย มีตู้กำลังเฮ็ดหยังใส่อันนั้นหั่นน่ะ
ต้มน้ำกิน
เออ โดย
มัดแต่ต้มกิน
สบายดีมีตู้
โดย
โดยโดย
นี่ลูก
ต้มน้ำอีหยังก่อฮักไม้บ่
โดยหักไม้ไปขุดเอาหักหุ่นไห่มาแล้วก็ต้มกิน กับหักอันนี้แหละนี่เปลือกไม้ช่าง
พี่น้องเอ้ย
เปลือกไม้สัง แม่หักคุณให้
ยาพื้นเมืองเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
อืม โดย
หักคุณให้
มันดีหยังอันนี้แม่ตู้
นี่ไอ
ดีไอบ่
โดยกับนี่ดีปลูกไม้
แม่ตู้เป็นไอ
โดย
เออ
ไอ ต้มกินมันห่างแน่ เป็นไอ
เป็นได้ใดคือจั่งว่าเป็นไอบ่สบายบ่
บ่ได้เป็น <laughs> บ่สำบายแต่มันไอ
แต่ไอ
เออ
กินยาน้ำเพิ่นอยู่โรงหมอกับเพิ่นให้กินก็บ่เช้าไออันนี้
พี่น้องเอ้ย ยาพื้นเมือง
โดยยาอัน ของเขาเอ้ยกิ่งให้เจ้าคือไอเชิญ
โดย
โดยไอเพิ่นแล้วให้กิน
<laughs> ตอนนี้ยาพื้นเมือง
โดย
ธรรมชาติเด้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย หม้อนึ่งก็ใช้นำแม่ตู้นี้
เด้อนี่เด้หมอหนึ่งน้อยแม่โต
โดย โย่คนน้อยก็บ่เห็น
บ่ได้อยู่งัวเขาแบบยามมื้อแลงเขาปล่อยแล้วก็เจ้าเขาอยู่หม้องอื่นน่ะนะ
งั วเข้ามา ในตารางมันน่ะ
เออจักอยู่บ่งัวไผ
งัวเอ้ยน้องเองนี่แหละแต่เพิ่นเอาออกนาแล้ว
เออ คือจังว่าเหยียบคักทะลุเลยติ
โอ้มันซบเข้าไปแล้ว
เต็มเขาเลย
เอ
เขาเด็กน้อยก็เขาก็
แลก
อ
เอาไปแลกกินขนม
บิ๊กน้อยรถเข้ามาแลกขนมแล้วก็หาเก็บ
เขาก็เอาไป
เล็กหลาทอป้องป้าเขาน้อยบอกอย่าเอาไปเด้อว่าบอกเขาไว้แลกขนมให้น้องเบิ้ลว่ะ
เอาแลกได้บ่
ได้
อ๋อ
เพิ่นฮะคำมันหลายเพิ่นให้ขนมชบนึงลูกอมมันไหน
โดยโดยโดย
ลูกอมมาให้น้องเบิ้ลตัว
พี่น้องเอ้ย
หมดเลยต้มกินลูก
หากไม้นี่นะคมบ่แม่ตุเป็นจั่งใด
บ่แช่
แซ่บ
โดย
คือชานี่บ่
บ่ได้คือชาแหละมันแบบเฮากินข้าวกับมันแซ่บมีแฮงกินน้ำฮ้อน
เออ
เอาต้มกิน
หากะสุกแล้วบ่สิชิมเบิ่งนี่
<laughs> ยังพันชุกเด้ยังพันผดเม็ดหมดแหละแม่กินหมดแหละ
อ
แม่ใช่ไหมแซ่บได้ลูก
ื ม โดยโดย
กินข้าวก็แซ่บเฮาเมื่อยก็บ่เมื่อยปานใด
ยาลดเบาหวานสิมีบ่
บ่มีนะอันน่ะ
พื้นเมือง
บ่มีตัวน่ะ
เออ โดย คนกลุ่มสิเพราะว่าแม่เฒ่าเราเป็นเบาหวานหั้นนะ
บ่
คันมีนี่เก็บไว้ให้แหน่เด้อ
<laughs> โดย
แม่เฒ่าเพิ่นเป็นเบาหวานเดะ
เลย
หากมันบ่อยากชูมีลูก
บ่ค่อยมีบ่
บ่
อื
อันยาดีไอบ่
ม
มี ต้มกิน
ฮากหยังก่อแม่ตู้บ่ยาดีไออันนี้
หากหุ่นไห้กับอันไม้สัง
หุ่น หุ่นไฮ
โดย น้ำมันสีแดงๆก็ต้มแต่
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นแนวใด
จากเพิ่นเอิ้นแนวใด
จักเลย
หากหุ่นไห้นี่มันเป็นเบี้ยอยู่แม่ไปหาขุด
อื
เอาอันนี้
ม
น้ำไก่นี้
ฮากหุ่นไฮ
หากหุ่นไห้ มันเป็นดอกสีแดงๆน้อยๆดอกมันยามมันเป็นดอกนะ
อืมอืม
มันเป็นเบี้ย
โดยโดย หากคุณให้
โดยหากหุ่นไห้กับอันนี้ก็ กินนี่เปลือกไม้สัง ใบมันก็เฮาใส่ชุบหน่อไม้น้ำมันก็ได้โดย
อันนั้น
โดย
อันที่เลียวเห็นฮั่น
โดย
อืม
กระพันอันนั้นแหละมาปนกันกิน
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ต้มกินนี่แหละใบยาลูก
โดย
หมดเลยต้ม
น้ำในก็ใช้อยู่นี่แหละไม่ตู้ก็ได้เนาะ
โดย
ห้องน้ำห้องในก็บ่ได้มีเราก็ได้
บ่แล้วลูกเอ้ย
อ่า
บ่ได้มีแหละ
ต้นหยังซะตัวนี้อันนี้
อันดอกเข็มอันนั้นได้ดอกขุดใหญ่ได้ลูก
งามแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย เอามาขึ้นมาแต่วัด
โอ้ โดย
เพื่อนนั่นนะตัด ออกมันหกในวัดหลายเลยแบกขึ้นมาเลยปลูก เลยเป็นเลยความแพงเพื่อน
กินได้บ่อันนี้เจ้า
บ่
โชว์
อันบ่คันเฮาไข่ฮ้อนไข่หยังแล้วเอาหากเพื่อนพุ้น
อื
มาแช่ลูกแต่เก่า
ม โดยโดย
อยู่ในเฮือนแม่เอ้ยจริงอยู่ตรงเห็นนั่นแต่เก่าแม่ไปอันอยู่น้ำเพิ่น
โดย
เพิ่นให้พิษแล่ดอกอันนี้มาแล้วเพิ่นเลยมาบดให้แม่บดใส่โคกใส่นั่นแหละก็เพิ่นก็มาเพิ่นก็เฮ็ดทูบแม่ยาแม่เอ้ยจริง
อื
อยู่ข้างหันนั่นตะโดนะ
ม โดยโดย บัดนี้อันน้องหวานอยู่เฮือนบ่เอ่ย
บ่จักคนน้อย
เพิ่นบ่ได้มานี่บ่ซะ
บ่ได้มาแล้วแต่ขาเอื้อยเพิ่นออกนอนนานี่
อันนี้เราออกนอนนาบ่
โดย
อื
แต่ก่อนมันแต่ก่อนเลยมาอยู่น้ำป้าเลยแต่ก่อน
ม โดยโดยโดย
อันนี้ป้าออกนอนนาเลยบ่ได้อยู่โคก
อ่า
อยู่โคกก็ไปเลี้ยงงัวอะไรวะ
โดยอันนี้เฮือนเพิ่นน่ะติ
บ่เฮือนน้องหวานอยู่เทิงเฮือนแม่เฒ่าหั้นนี้
อันเฮือนแม่เฒ่าเลาหั้นใด อันนี้
โดย
เฮือนดินตอนนั้นก็แม่นบ่
แม่นเพิ่นยังบ่แล้ว
เพิ่นกำลังเฮ็ดบ่
โดยลูกเพิ่นยังไปหาเงินใช้เทื่อเล็กเทื่อน้อยเขาก็
อา อาๆๆๆพี่น้องเอ้ย เป็นพี่น้องกันกับเจ้าเหรอวะ
บ่
เป็นแนวใดกันซะ
เป็นใกล้แบบ
เป็นไทบ้าน เป็นไทนา
นี่แหละแบบเฮือนแม่ตู้นี่แหละ
อ้าวแล้วคือว่าเป็นพี่น้องกันบ่ได้แม่นบ่ซะ
บ่แต่หมู่มาลินชื่อๆแต่คอยเห็นแม่เขาหาเป็นเอื้อยแม่คนน้อยแหละคนน้อยเอิ้นป้านะแบบนับถือ
บ่ ไทบ้านไทเมืองเลยถือกัน
แต่บ้านไทเมืองคนน้อยบ่แม่นคนน้อยละใช้เขาน้องหมอพี่แล้วก็ใช้เขาน้องเกมคนน้อย
อันแม่น้องหวานก็บ่ได้แม่นพี่น้องกับเจ้าบ่ซะ
หือ บ่ได้แม่นนะ
อ๋อคนละคนบ่ซะ
แบบแม่ตู้
คนละคน
แบบแม่ตู้นี่แหละ
อื
แบบเดียวกับแม่ตู้นี่แหละแบบอยู่
เขา
ม
ใกล้เดียว
เคยมากินมาหยังลูก
แบบอยู่ใกล้เดียวคนน้อยก็เอิ้นเขาแบบพี่น้องเอิ้นแม่
โดยโดย ฮักแพงกัน
โดย
มีแนวกินก็มากินเขาก็ดี
เจ้าเจ้าเจ้า
มันอยู่ใกล้
แบบบ่ได้แม่นพี่น้องแบบมีหยังก็อาศัยกันอยู่ไกลกันเด้
โอ้ เออๆๆๆช่างว่าแท้เรานึกว่าเป็นพี่น้องกันบ่แม่นเนาะ
บ่ได้ บ่แม่น
ถามไผก็ตอนนั้นเลาว่าเป็นพี่น้องกันบ่แม่นซั้นเนาะ
บ่แม่น
อื
บ่แม่นเขาก็กับน้องโมพี่
ม บ่แม่นถามน้องหวานบ่ตอนนั้นเลาว่าแม่เลาน่ะเป็นพี่น้องกับเจ้า
บ่แบบเขามาลิ้น
บ่แม่น
แบบแต่ก่อนมาอยู่ให้แม่เฒ่าเพิ่นแหละเขาน้องหวานมานอนเล่นเย็นน้ำเดียวในนี้
อ
ในตารางนี้มีหยังก็กินน้ำกัน
ื ม โดยโดยน้องหวานน่ะเป็น มาเล่นนำน้องเบิด
โดยมัน
เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันมันมาลิน
อืมอือๆ
คงมันอยู่ใกล้กันเขาเลยลิ้น
อยู่เฮืออยู่บ้านพวกกับเฮือนใกล้กันแบบนี้แหละกับแม่เขาน้องหวานและบ้านนี่เพิ่นได้ซื้อดินและเพิ่นขึ้นอยู่พุ่นแล้วกันนับถือเดียวคือเก่านะ
โดยโดย
แบบหมู่คู่เดียวคอยกับแม่น้องหวานแต่เก่ากะ
โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นอยู่โคกแล้วบ่ได้ไป ไปไปมันเดี๋ยวนี้มันอยู่ไกลกันเลยแต่เก่าเพิ่นลงมาอยู่ในนี่ก็ลิ้นน้ำกันกินน้ำกัน
อื มอือๆๆ โดยโดย
มีหยังก็เอิ้นเดี๋ยวกิน
อืมมีแต่เสาเรือนเราก็ได้ตอนนี้พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเบิ้นก็ได้
เลย
อ่า กับ แต่ว่าเป็นไปได้ก็อยากได้หลังคาหั้นนะให้เลาก่อนเนาะ อ่ารั่วคักซับซั้นน่ะ
โอ้ยได้หลังคาก็บ่เป็นดอกเบาลีไอ้ไม้ฮะ
มันบ่เป็นคุณ
ไม้ก็ไม้กระดอกอีกบัดนี้
ดอกละได้จนกระเจ้าบ่ขึ้นแหละ
ดอก
เออ
ยามันให้มันอยู่แบบนั้นแหละ
มันเป็นยอด
ยามันบ่
ยามันลูกมันบ่เป็นตา
โดยชำชาได้เฮือนใหม่ยามันคำมั่งอะก็สิไปเอาไม้ในใช้มาใช้อีกยาเถอะ
ปวก ได้ลูก
ย้านว่าเพื่อสิได้แล้วเรือนใหม่ก็จักยามใดบาดหาก็เห็นแต่เสา
เลยหัวกับยามันจังหน่อยมันก็วิทย์ยามผล
พี่น้องเอ้ยอืม
มันไผก็บ่กล้าขึ้นและปวก
อันนั้นหาใด
โดย
ให้เขาขึ้นเขาก็บ่ขึ้นอีกดอกมันดอกหมดแหละ
แต่เฮือนแม่ก็ยังปวกผูก ยังปวกขึ้นฮอดที่ยัวผู้เฮือนแม่ก็ดิ
โดย
น่ะขึ้นน้ำเช้ามาแม่ขุดเอาเกลือใส่เช้านี่
มัน
อื
มันไม่เป็นตาเลยนะฮะ
มอืมๆๆไม้เนาะมันหลายปีแต่ของเรานั้นผัดมันเป็นไม้อัน
ลูกเอ้ย โดย
ไม่วิก
ไม่ลืม
ไม้ตัดเอา
ไม่
ไม่
อันน้ำปลานี่ชื่อเบิ่งนี่
โดย
มันบ่แม่นแกน
นะไม้วิกนี่นะเบาลี
ไม้บิกบ่
โดยไม้วิกที่ชื่อเห็ดอันนั้นมันฮะ
<laughs>
มีแต่ไม้วิกมันบ่เป็น
มันแห้งแม่นแควมันกินและบวกเบียบไผก็บ่หันขึ้นแล้ว
อืมอืมๆๆ
มันบ่เป็น
พี่น้องเอ้ย ไม้บิกซื่อๆ
ไม่
เนาะ
โดย
เอาอยู่นี้เขาไปหมอกตกลืม
โดยโดยโดย
แต่ของแม่ก็ยังขึ้นปวกหลายหลีแถวนั้นมันนี่
เขาชังกะชี้มากับคนน้อยยันบ่มีผู้ขึ้นมันดอกมาแหละ
ใช้บ่ขึ้น
เอาสิเฮ็ดจั่งใดมันซะบัดนี้
มันอยู่แบบนั้นแหละจำชาได้
ยากะชะยำชาได้เนาะ
อยู่
น้องเบิ้ลเลยไปบ้านน้องวอนเมื่อน่ะไปบ้านสมสะอาดถ่ายรูปถ่ายแบบเพื่อนมาให้เบิ่ง <laughs> ว่างามอะไรว่าสีเขียวนี่ว่ะ
เพิ่นอยากได้
เออ
อยู่ในโทรศัพท์เพื่อนนั่นเด้ว่ะ
หากถือไปนำแหละฮะ ถ้าเพิ่นถือไปมันเพิ่นก็บี้ไปเบิ่งแหละ
ว่างามเลยแม่เอ้ยว่าหลังสีเขียวนี่ว่ะ
อื
เพิ่นไปบ้านน้องวอน
ม
น้องสาวมาเอาไปลกกาตาหนึ่งเมื่อนั้นเด้ หากลับมาวานนี่แหละ
โดยโดยโดย เออเพิ่นเห็นแบบเรือนซั้นน่ะ
โดยเพิ่นเห็นแบบเฮือนไปบ้านสมสะอาด
เป็นแบบใด แบบนี้บ่
แบบนี้แต่หลังมันงามทางหน้าเพิ่นว่า
บ่ได้แม่นทรงหมาแงนบ่
บ่เพิ่นบ่มักได้ว่านะ
อืมเพิ่นบ่มักแบบนั้น
โดยบ่มักแม่ว่าเป็นได้ว่าหักแต่
บ่แล้วมันก็บ่มักมือเพิ่นถาม
<laughs> ลุงเอิมถามก็บ่มักตัวนะฮะมักพี่ว่า
บ่เอา ใหญ่อยากได้ซำนั้นแหละบ่มักหลังมาแงนมาแงน
มักคล้ายๆแบบนี้บ่
โดย
โดยหักแต่งามหลังตัวเพิ่นไว้อยู่ในโทรศัพท์เพิ่นนั่นนี่
สีผ้าผักเนาะ
สีเขียว
สีเขียวได้เนาะ
หลังมันน่ะสีกระเบื้องน่ะสีเขียว
อื มอือๆๆ
เฮ็ดได้มาใช้บ่นางได้มาแต่พุทธแล้ว
บ้านสมสะอาด
<chuckles>
เว้าดีกว่าต่อเว้าใส่เพิ่นผู้บ่มีนางเอ้ยยก
ว่าไปหาถ่ายเอากับน้องวอนเด้ใกล้ๆเดี๋ยวกับเพื่อนน้องสาว
<laughs> โดย เฮ็ดจั่งใดถ้ามีแต่เสาบัดนี้ยามใดสิได้พี่น้องเอ้ย เออเรือนชานก็ได้เนาะ
ยก
อืม
กันไผขึ้นก็
สร้างก็แพงบ่เพิ่นเอาอยู่พี่เอ้ย
บ่แพงนะคนน้อยบ่จักได้
บ่ค่อยจ้างติ รู้อยู่ว่าเพิ่นจ้างนี่เบิดเท่าใดซะเรือนหลังนี้
คำ มีแต่พ่อเขาน้อยเฮ็ดเองนะบ่ได้จ้างพอ
ไม่จ้าง
อันนี้หั้นใด
กีบพอพันโดยมีแต่มือพ่อเขาน้อยได้นี่
พ่อเจ้า
โดย
เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพิ่นอยู่นากับเขาน้องวอน
เออๆๆ
เราแล้วมาเหตุกันจ้าง
ถ้ามีเลาเฮ็ดได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
โดยเฮ็ดได้เพิ่นฮะ
อื
เพิ่นมีแต่เพิ่นเองนะเพิ่นบ่ได้จ้างได้หวานได้มีแต่
มๆๆ
มันบ่มีเงินนี่แหละเงินบ่พอ
เพิ่น แบบไม้แบบหยังเพิ่นพาน้องพาลูกชายเพิ่นคือไปจำให้ได้เพิ่นบ่ได้จ้างคนอื่น
มันก็ได้
อันนี้หั้นใด
โดย
เออ
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นโบกหยังกับปูกะโลกะเลกะของเพิ่นยังบ่ทันทั่วเด้เพิ่นน้องวอนก็
คันพ่อบ่เฮ็ดให้ก็บ่มีเงินสิจ้างหมู่แน่ ท่านก็บ่พอฮะ
อืมๆๆๆพี่น้องเอ้ย
มันก็ดี
โอ้ก็ดีแล้วเนาะถ้าสมมุติมีมาก็ให้
จักได้ปี
โดยเขาไม่มากับเพื่อนก็ได้ดอก
เพิ่นเฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะต่างหาต่างอันนั้นเลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย ทางหาเพื่อก็เฮ็ดดอกพอคนน้อยเพิ่นบ่ได้ไปสิได้
เพิ่นยังแข็งแรงอยู่บ่เลาก็ได้
ยังแข็งแรงอยู่
จักปีแล้วฮะ
ครับ บ่จักเลยเพิ่น
เป็นงานน้องแม่นี่แหละเขา
ยังเป็นน้องเจ้าอยู่
โดยแต่เพิ่น
โดยหักจักอายุแล้วหลายปานใดมัน
อืมอืมๆๆๆโดย
เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นปูกะโลกะหยังกับเพิ่น
อันนี้หั้นใดเฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
โดย เฮ็ดเป็นหมด
ใครดอกซั้นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ถ้าจ้างก็เพื่อแล้วบ่แม่นเป็นแสน
ยก
บาทแสนปลายพู้นบ่เพื่อสิแล้ว
เฮื อนจุนี่ก็เพิ่นนั่นแหละเฮ็ดตั้งเสาตั้งหยัง
อื
เจ้าจ้างเพิ่นตั้งเสาแล้วก็เฮ็ดนั้น
มๆๆโดย โดยโดย
ถ้าเพิ่นว่างแล้วเพิ่นก็เฮ็ด
โดย ถ้าสิให้เลาก็ให้เล็ก
หากเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพียงดอก
เล็กน้อยหั้นแหละค่าน้ำค่าในเลาเนาะ
โดย
อาๆๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นน่ะให้ซำใดเพิ่นก็เอาดอก
โดย
ชาวบ้านจ้างก็ เพิ่นบ่ได้เป็นเว้าเป็นว่าได้มีแต่ว่าให้ซำใดก็เอาแหละ
อืมพ่อแม่เจ้าก็ยังอยู่เบิดปกติเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นก็แม่
ยัง แม่คนน้อยตัวไปกับน้องหมออยู่เลยๆหั่นเด้จ่อยๆอันนั้นแหละ
พูดต่ำๆ
จ่อยๆผู้ต่ำๆตัวไปกับน้องหมออยู่เลยๆฮะไปแช่กับมิตรไปกับน้องหมอ
พาหลานนั่นแหละไป
ว่าวันที่10นี่ก็ว่าสิพาเดี๋ยวไปเอาใบอันนั้นอีกก็ไปกับแม่คนน้อยนี่แหละ
บ่แม่นแม่น้องโมบ่คนละคนบ่
แม่น้องหมอบัดสูงๆจ่อยๆหั่นเด้ผมงอกๆฮะ
แม่น้องโมน่ะเราเห็นอยู่
แม่คนน้อยบัดหลังในหลังเหอะหลังนะ
โอ้เออๆๆอยู่ใกล้ๆกันหั้น
โดยแม่คนน้อยบัดตำ
อื
กับจอยคือเดียวกับแม่น้องหมอแหละ
ม เป็นพี่น้องกัน
โดย
แม่น้องโมเป็นเป็นเอื้อยแม่เจ้า
เป็นเอื้อย โดย
ซั่นนะพี่น้องเอ้ยอันเจ้ามีลูกอันแม่เจ้ามีลูกจักคนก็ลืมถามแหน่บ่ลีก็ได้
มี10
10 คนพุ่น
โดยยังเก้า
ปาดโธ่
ยังเก้าบ่เลีย
โอ้แต่เก่าลูกเอ้ยบ่มียมมียา
เจนเข้าก็บ่กุ้มแหละ
โยโย่ บ่มียมมียากิน
10 คน
โดย
เลย บ่มียากินคือคู่มื้อนี้
ชายจักคนหญิงจักคน
ยิงชี
ผู้หญิงสี่
โดย
ผู้ชายหก
แม่น
ผู้เสียน่ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายเป็นบ่าวแล้วเด้
โอ้โดยเป็นแต่เพิ่นเสีย
โดยแต่เพิ่นเสียเพิ่นนอนแล้วเพิ่นเสีย
นอนไหลเลยนะว่าง่ายๆเนาะ
โดยนอนไหลเลย มาแต่นากับหลานกับเขาน้องเบิ้นน้องวอนมาแล้วก็นอน นอนแล้วก็พวกหลานก็เบิ่งโทรทัศน์ดอกประมาณ6 โมงแลงนี่แหละ
โดย
และว่านาบ่าวหารับมาได้
โดย
แล้วก็ไผก็ไปปลุกใบหยังแล้วบัดแล้ว7-8 โมงเห็นปลุกเลย แล้วเพิ่นหมด
หมดเลย
เบิดแล้ว
แล้ว
บ่ได้เป็นโรคเป็นหยังบ่เราก็ได้ไปซื่อๆซื่อๆนี่เนาะ
เพิ่นสิเป็นจังไปซื่อๆ
ฮอดมื้อเพิ่นสิไปเนาะพี่น้องเอ้ย ไปมีแต่เราสิไปปะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่ดีมีแฮง
เดินทางขึ้นมาทางนี้เลยแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย โดยอยู่ดีมีแฮง
โดยอ่ะขอไมค์เอานี่
โดยขอขอบใจเด้อวาลี
โดยขอบใจคือกัน
โดย
โดยบ่ได้เข้าป่าบ่ซั่นมื้อนี้หั้นน่ะ
ไปเข้าป่าหวานนี่ ไป
มื้อวานนี้ไปอยู่
ไปแห
<laughs>
เลย
ละมื้อนี้ลูกบ่อยากไป
มื้อนี้ลูกอยากไปมื้อนี้ พับเสื้อผ้าใส่ถุงยางแต่เช้าพู
แม่ว่าอยู่นำแม่ยายนี้แม่ตู้
อยู่นำแม่ยายเด้อลูกบ่ว่า
บ่อยู่ติ
เขาน้องวอนกับเอ้ยเกมขึ้นมานั่งท่าเอาเด้
เอ
พวกน้องวอนผู้เดียว
ไปป้าหัวมันดำคิดแล้วมีแต่ขี้ตมขี้โพกแล้วเพิ่น
โดยโดย โดยไปเฮาไปป้าเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจเด้อ
โดยโชคดีอยู่ดีมีแฮงโดย
โดยไปป้าเด้อมีตู้เด้อ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ซ้ำน้องเบิ้นเพิ่นก็ได้ <laughs> สิแหละหลังโตหลังคาเราตัวเก่านี่ก็ดอกไปละ พี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นเพิงไปแล้วพุ่นทางนั้นก็ได้ บ่ได้เป็นแต่เอาจักดิเนาะ อ๋อไปสำหรับคลิปนี้ก็ แวะขึ้นมาหาทางแม่เลี้ยงเดี่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเบิ้นเฮานี่แหละเนาะ ผู้ขยันขันแข็งพี่น้องเอ้ย เป็นสุจริตเนาะมื้อนี้ก็พักแล้วก็ได้ บ่ได้ไปทางใดว่าซั่นไปสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนให้เจริญในศีลในธรรมเบิดสุผู้สุคนไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องขอตัวเดินทางต่อก่อน บัดนี้โดย